แม่เอาเนี่ยมาใส่นะแม่
เออ เจ้าหิละ
ตื่นขึ้นให้ไปนั่งแต่กิน
เราเฒ่าแล้วเราไปอยู่กับเลี้ยงลูกเราบ่ใหญ่ กูอีกู มันขอแต่เงินมาเอาแม่มาขายของโทรศัพท์อะไรไม่ได้ใส่
แล้วยกหายจ้า
เนี่ยบางคนโอ้โห เออแม่ยกกันเลย โอเคอ้าว
ผู้ผู้นั้นเป็นหมออันหมอหมอหมอเด็กไงหมอโจ คนที่นั่งคุยกับอีเกดอยู่ แต่หมอคนที่บอกว่า บอกว่าโตนั่นคนข้างหลัง คนอ้วนๆข้างหลังหมอหมอนะหมอคุยกับอีเกดอยู่ฝั่งนั้น หมอ
หลานไห้หมดคืน ข้อยตื่นขึ้นมาพ่อใหญ่ข้อยบ่ได้นอนเลยข้อยข้อยเสือบลงบันไดมันก็ไห้ใส่หูข้อยไห้แบบที่ว่าข้อยเอาผ้ามันก่อนมันก็เฮ็ดหมันมันหิว
อืม
ยากแต่นำเวียก
นม หลานหิวนม
ยาย ยายเมื่อคืนข้อยนอนบ่หลับตีสี่ตีห้าข้อยคือเห็นหลาน
ข้อยบ่ได้นอนเลยมันไห้ใส่หูข้อยหมดคืน
แป้งแคะแป้งแบบได้มาเนี่ย
เออ
ข้อยก็ว่าข้อยไปดมหาจะว่าให้ทาแป้งข้อยข้อยได้กินแป้งจากหม้องนี้
มื้อเช้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เออ บ่บ่แม่นเพิ่นบ่ได้สวดให้เมื่อคืน
สวดแบบใด
สวดอันให้อาหารน่ะนะสวดอิหยังอันที่ว่า
โอ้ที่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ตอนตอนตอนภาวานั่น
สวดให้พ่อใหญ่กินพาว่า เออ
กินข้าวกินน้ำนั่นบ่
อืม อันมื้อแลงให้เพิ่นว่าเด้อเขาบ่ได้กินเดะคันบ่ว่าเอาไปวางไว้ก็บ่ได้กินเดะนั่น
บ่ได้กินจ้ะ ไห้หมดคืนอยู่ในหูข้อยไห้หมดคืนข้อยก็เลยว่าโอ๊ยตายหลานหิวนม
เออ เออ
ข้อยบ่ได้คิดหยังข้อยข้อยว่าเขาหิวนม
มื้อแลงนี่ให้ให้เพิ่นสวดมื้อวานมื้อคืนข้อยก็งงอยู่ว่าเอ้าเพิ่นคือบ่พาสวดพ่อใหญ่กินลืมแท้
อืม อืมพยาบาลคนนี้เว้าดีดีเลาเฒ่าแต่เลาเว้าดี
อืม
แต่เขาก็เว้าดีซุคน
มาบ่ลูกยายหลอดมาบ่ จำได้บ่ลูกยายหลอด
ข้อยบ่ได้จำหลานผู้งามงามแม่นบ่
เออ
ผู้งามมันก็หุ่นดี
มันก็หน้าตาดีคือแม่เขานั่นล่ะ
เป็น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 เอ่อเป็นพย
อันอยู่อยู่ห้องคลอดห้องคลอด
อยู่ห้องคลอดเขาเขาเขารับราชการบ่
อ้าวเป็นพยาบาล
บ้า
เขาอยู่ห้องคลอด
อ๋อพยาบาลเลยบ่
เออ
อ๋อ
ข้อยสิบอกยายว่าคนนี้ล่ะเว้าทุกอย่างให้ฟัง
เออ
แต่เขาบ่ให้ก็เว้าซื่อ
เออ มันก็เป็นหลานข้อยอยู่ติ
เออเขาว่าเป็นพี่น้องแต่เขาบ่รู้จักเจ้า
อือๆ เออๆแม่นตั่วเขาบ่รู้จักบ่ได้เบิ่งบ่ได้สนิทสนมกันเลย
เออ
ก็รู้แต่พ่อกับแม่เขา
เฮ็ดให้ยายแหลนั่นนี่ก่อนข้าวเดียวจะแช่น้ำปู
แง่ได้หลายบ่แม่มดแดง
คันได้แง่มดแดงบ่ได้มัดผัก มัดผัก
โลเท่าใดผักคือบ่มาขายเนี่ย
สามโลร้อย
กระเทียมมีบ่
หุ่นเด้ไม่ทำอยู่ทางหุ่น
ข่อยท่ากินนั่นน้ำมันยายกำโยนเพิ่นมาฝุ่นข่อยไปยี่สิบสอบ
โอ้คนมาหันเดี๋ยวมาให้
ข่อยอยากได้กระเทียมอยู่
ดอกกระเทียมบ่มี
ขายคนสวยก่อน ฉันแนบไปอยู่ร้านอยู่บ่เห็นว่าเอ้าไอ้ดอกคือบ่ได้ขายน้ำบ่
เขาเว้าพื้นกระเทียมขาย
ผู้ใดขายอยู่หั่น
น้องไอ้แดง เพราะว่ามันยากมาเฮ็ดให้กระเจียวแล้วก็มันมาอาทิตย์แล้วไปอยู่นครปฐม
บ่เดี๋ยวตอนนี้เฮียนกูก็ได้กูดำ
อาทิตย์แล้วไปนครปฐม
แรงไป